มา
เฮ้ยเจออายุพี่
ฮะ
เจออายุ
อายุอะไรวะ
อายุโอเค
โหดปะ
โหดพี่เขาเป็นราชาของที่นี่แล้วไม่ใช่
เจ้าถิ่นเก่าขอเช็คอินได้เปล่า
น่าจะได้พี่
ลงไหนดีอะ
อีกเลยอุ้ย
เฮ้ยพีคเลยเหรอ
พี่เอาจริงดิ
โอ้โห จะไหวไหมครับเนี่ยนี่ผมกลับมาเล่น Free Fire เพราะว่าทุกคนนี่เรียกร้องเลยนะครับเนี่ยทุกคน
โอ้ยข้างล่างพี่เต็มเลย
โอ้โห4ตัว กี่ตัววะเนี่ยสุพัฒน์นับดิ
สี่พี่อุ้ยโอ้แดงแดงเต็มเลยเกินละพี่
โอ้โหเป็น 10เป็น10 เลยเป็น 10เลยเป็น10เลยมันลงกันเยอะเกิน
จริงพี่โคตรเยอะ
มันเยอะเกินไปโอ้มันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไป
เฮ้ย
เฮ้ย ไปไหนไปไหนหนู
เอาเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ยิงโดนปะเนี่ย
เฮ้ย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 
สวยพี่
โดนเม็ดหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ได้เล่นนานนะครับทุกคนโอ้โหเขินเลย
ไม่เป็นไรพี่ FC เขาอยากให้พี่กลับมา
FC อยากให้พี่กลับมาพี่ก็ลงคลิปสักแบบว่าอาทิตย์หนึ่งสัก2คลิปก็ยังดีใช่ไหมสุพัฒน์
ใช่พี่เออ
เฮ้ ยเกินไปหรือเปล่าราชา Free Fire คนเก่าเพิ่งกลับมาส่วนดิรออะไรอะ
สวนมันพี่สวนมัน เอา วงอะไรอ่ะ
วงโคโน่ไงโง่
เฮ้ย เอาพี่ เฮ้ยสวย
นี่ไงเข้าหัวไปดิ
เฮ้ย
แตกหนึ่ง
พี่ไม่ได้เล่นนานพี่ยิงหัวเลยเหรอพี่
เฮ้ยมันโดนเม็ดเดียวน้องไม่ต้องอวยมากไม่ต้องอวยมากมันโดนเม็ดเดียวมันโดนเม็ดเดียว
อ๋อโอเคพี่
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย
เฮ้ยมาอีกแล้วพี่เห็นมั้ยน่ะเฮ้ย
หมวกหลุด เรียบร้อยล่วง อีกตัวหนึ่งมันจะชุบนะคอยดูนะ
เฮ้ย
โยนระเบิดไป เข้าหัว
เฮ้ยหัวอีกแล้ว
ล่วง <laughs> เอ็งคิดว่าไงวะโอ้คือแบบวะ
โห ผมรู้แล้วฉายาใหม่พี่อะไร
ฉายาอะไรวะ
พี่เต๋ากระโดดยิง
เฮ้ยไม่น้องไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ขนาดนั้น
เชี่ยโคตรตึง
<coughs> ก็เดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับสำหรับ Free Fire นะครับ อาทิตย์หนึ่งสัก2คลิปไปหลายๆคนคิดถึงนะครับผมก็เดี๋ยวลงให้ดูแล้วกันนะครับ
ถูกพี่ หมัดพี่โคตรเท่เลยพี่
ธรรมดา item พี่แบบของ rare เต็ม ID เลยว่าจะยกให้ฟรีๆเอาปะ
โอ้เอาพี่เอาเก็บไว้เล่นเลยมันแบบมันตึงสำหรับพี่คนเดียวอะ
โอ้ไม่ขึ้นหัวเลยว่ะ
สวยพี่อุ้ยจะตาย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยเอาไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยโป
โอ้
ไอ้สุพัฒน์มึงเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
เชี่ยเห็นพี่แรงแกนเดี๋ยวนี้เขาเล่นโปรแล้วเหรอ
เฮ้ย ไม่น้อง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 มันอาจจะแบบว่าบั๊กอาจจะบั๊ก
อ๋อใช่พี่
เกมมันมีบั๊กด้วยเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่ได้เล่นนานอะ
ใช่พี่
ไม่ไปไหนวะโอ้ยนี่ไง
สวยพี่
นี่ไงนี่ไงเป็นไง step เมื่อกี้เป็นไงเป็นไง
ราชาอุ้ย ยิงแต่หัว
โอ้โหเกินไป โอ้โห FC ทุกคนกดติดตามกดไลค์ให้พี่ครับคลิปนี้กดแบบกดให้ผมหน่อยครับผมขอสัก
โอ้เพิ่งกลับมาเล่น ถูกพี่
5,000 ไลค์นะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่น Free Fire นะผมเล่นให้ได้นะแต่ ถ้าเกิดอยากให้แบบอยากให้เล่นเนี่ยก็ต้องคนละแชร์ไป เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้นี่ฝีมือนะ
ใช่พี่เฮ้ย
มันนั่งอยู่เองก็ใจเย็นดิ
เคพี่
ยิงหลังยิงหัวยิงหัวยิงหัวเมื่อกี้ยิงหลังไม่เท่ไงสาวไม่คิด
เฮ้ยเฮ้ยเอาหัว ใช่
พี่ก็เลยเบรกไปยิงหัวลงไปอีกหนึ่ง ตอนนี้ผมแชร์จอให้สุพัฒน์ดูใน Discord นะครับ เดี๋ยววันไหนถ้าเกิดคนดูแบบอยากเห็นผมไปบ้านในสุพัฒน์เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรับมันมาเที่ยวบ้านนะครับถ้าเกิดว่ามีใครอยากเห็นมันมาเที่ยวบ้านผมอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำคลิปไปรับ
ผมอยากโดนกระทืบอ่ะพี่
เฮ้ยพูดงี้ได้ไง
โอเคพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหจะเดียนเก็บเหรอน้อง
สวยพี่
<laughs> โทษทีพอดีพี่เจ้าถิ่นเก่าขอเช็คอินได้เปล่าพีกอะ เจ้าถิ่นเก่าขอเช็คอินได้ไหมถามแค่นี้แน่น้องอุ้ย
น่าจะได้อุ้ย สวยพี่
โอ้โหคือที่พี่ยิงคือมันติดอะไร
ไม่รู้พี่ไอ้เชี่ยโคตรตึงอ่ะ
ไม่ มันขึ้น damage สีอะไร
สีแดงพี่
สีแดงยังไง
แดงเถือก
<laughs> แดงเม็ดเดียวบอกแดงเถือกไม่กูหมายถึงว่ากูยิงทุกตัวมันต้องมีแดงบ้างนี่ขนาดไม่ได้เล่นนานนะอุ้ย
เฮ้ยสวยอุ้ยแดงล้วน
อันนี้อะไร อันนี้แดงล้วน
แดงฉานพี่โคตรตึง
โอ้โหแล้วกี่คิวละ
9 คิว อีกตัวเดียวก็10แล้วพี่
โอ้โหจะครึ่งแมปแล้วอ่ะครับทุกคนเกินไปหรือเปล่า
เก็บไปประมาณ 2-3 ตีแล้วนี่ เฮ้ยพี่
เฮ้ยรถใหม่เหรอน้อง
เฮ้ยรถใหม่
รถอะไรวะแม็กลาเรนเหรอ
GTB พี่
เฮ้ยทำไมเสียงมันเป็นงั้นนะ เฮ้ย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 
เฮ้ย
แล้วตุ๋ยทำไมอะใครตุ๋ยกูเนี่ย หืม หืม หืมหืมหืมตุ๋ยเหรอ
เฮ้ย
ล่วงไปดิ
เอ้ยพี่มีอีกตัวตรงบ้านฟาร์มนะพี่เห็นเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเอ็งใจเย็นดิเอ็งใจเย็นดิ
ได้พี่
พี่ต้องทำไงต่อวะ
ดันเลยพี่
ดันเลยเหรอได้
ใช่พี่
โอเคครับโอเคครับสุภัส10 kill อ่ะไอ้เชี่ยเกินไป
พี่แอบฝึกมาปะเนี่ย
ไม่เกมแรกในรอบ 2-3 เดือนเลย
อ๋อ เชื่อ
เฮ้ยมันไม่มีเพื่อนมาช่วยเหรอเรียบร้อยตาย
ปั๊มแล้ว
แล้ว เฮ้ยแต่บ้านหลังนั้นคนเยอะนั่นน่ะ
จริงพี่ ปืนพี่โคตรเท่อะ
กี่ เฮ้ยธรรมดาน้องของแร
แลทุกอย่างอะพี่ผมเห็นแบบแล้ว
พี่เติมพี่ไม่ได้รู้เลยว่าอันไหนคือบวกตรง stat อะไรพี่สักแต่เติมไงเองเข้าใจปะ
เข้าใจพี่
เพราะว่าของรีวิวใน Free Fire มันมีคนรีวิวเยอะแล้วพี่ไม่จำเป็นต้องรีวิวแล้วแหละ
ใช่พี่
แค่เกมมันดังมันรุ่งพี่ก็ดีใจละเกมเนี่ยพี่อะฟังนะเด็กๆน้องๆหนูๆใจพี่อะ Free Fire เสมอ
ถูกพี่
<laughs> เฮ้ย
โอ๊ย
หนุ่มสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย เอ้ยพี่ยิงลมเหรอ
เฮ้ยใจเย็นดิมันก็มีผิดพลาดกันบ้างน้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสวย เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเอา
แดงไม่เดียวไม่ตาย
โอ้โหมันหมวกสามเป้าอุ้ยเพื่อนมัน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 
ใช่ใช่พี่
ไปไหนหนุ่ม โดดยิง
สวย
โอ้เป็นไง
สวย
โอ้เป็นไง
เฮ้ย13 คิวเป็นไปได้ไงอ่ะคนดู
โอ้โหเป็นไงล่ะน้องโอ้โหเมื่อกี้ได้ยิงแล้วงูแบบซาลาซาซิลิทิลีนมันพันตัวพี่อ่ะพี่เป็นใคร
จริงพี่ เป็นหลอดมืดพี่โวลเดอมอร์
โอ้โหของจริง คุณผู้ชมครับตอนนี้ได้มาทั้งหมด13 kill แล้วเราก็อยู่กันที่ โรงงานโพชิน็อกโพชิงกิโพชิงอะไรก็ไม่รู้ครับเล่นหลายเกมหลอนไปหมดละโพชิน็อก
มันอะ
เห็นอยู่กูเห็นอยู่มึงเงียบกันดิแป๊บนึงเนี่ยอุ้ย
ได้พี่
1 2ข้างล่างตัวข้างบนตัวข้างล่างวิ่งมาข้างบน เปิดข้างบนก่อนแล้วก็ตามไปอีกหนึ่งตัว
เฮ้ย เฮ้ย แดงฉาน
โอ้โหเป็นไงน้อง ทุกคนครับ
โคตรไฮไลท์
ก็แบบว่ายิงหัวอย่างเดียวอะครับน้องๆอุ้ย ไม่มันเงียบหมดเลยว่ะมันเงียบหมดเลยว่ะ
เกมตึงพี่
ตึงมาตึงมาตึงมา บอลลูนมันมีอะไรวะ มันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
พี่ไปยิงเขาตายพี่ทำแต้มเขาตกกันแล้วน่ะ
เฮ้ยพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนี่แน่ซ้ำไปเลยละกัน ซ้ำไปเลยละกัน
ซ้ำยัง damage แดงโคตรเวอร์
<laughs> นิดนึงนะน้องเอ๋ยไม่ต้องอวยขนาดนั้นอวยจนอายอะมึงเข้าใจไหมอย่าอวยกูเยอะ
ไม่อายพี่ถ้าเก่งจริงเขาไม่อวยเอ้ยถ้าเก่งจริงเขาไม่อายกัน
โอ้อวยกูจนอายเฮ้ยไม่พี่ก็เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละได้กี่คิวก็ทั้งมันเถอะ
15แล้วพี่ 5 ตัวเอง
เล่นเกมไงก็ได้ให้มีความสุขอ่ะน้องไม่จำเป็นต้องโอ้โหคิวยงคิวเยอะยิงหงยิงหัวอย่างเดียวหรอกยิงตัวได้ก็ยิงถ้าพี่ยิงได้อ่ะ
ใช่
แต่คือมันยิงยังไงมันก็โดนหัวบางทีอ่ะ เฮ้ยแต่รถสวยรถสวยอยู่รถใหม่ใช่ไหมเนี่ย
น่าใช่พี่รถ RGB
สวยมากสวยมากสวยมากสวยสวยสวย โหมันเปลี่ยนไปเยอะมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆเกมนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมันเปลี่ยนอุ้ยหลังตัวนึง นอกบ้านเห็นปะ
เห็นพี่
เลโซนหมดละแล้วเจอกันพูดแค่นี้เนี่ยมา
บ้านเอล
เอ็งคิดว่าอุ้ย เอ็งเห็นอะไรไหม
เอ้ยพี่เห็นปะน่ะ
เอ็งเห็นไหมเอ็งเห็นไหมเห็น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 ไหมเห็นไหม
เห็นพี่ เฮ้ยโหเปิดเม็ดแรกก็แดง
โอ้โห อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อ ใครคือก๊อต
หลอดมืดครับ
แน่นอนอยู่แล้วลงไป2ครับคุณผู้ชม อุ้ย
อุ้ย สวยแดงเอือก
ลงไปอีกหนึ่งครับลงไปอีกหนึ่ง
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
โหไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับน้อง <laughs> ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับน้องมึงอวยกูจนกูอายหมดแล้วเนี่ย
ไม่พี่ราชาไง
อวยจนอายอะครับน้องๆอุ้ย
เฮ้ยเอา
อัดตัวไปเลยไม่ดราม่าด้วยยิงตัวทำไมกูจะยิงตัวแล้ว
ได้ ไม่ผิดพี่ไม่ผิดพี่ไม่ผิดพี่
ทำไม นี่ยิงหัวด้วยยิงตัวด้วยหลากหลายหลากหลายลงไปอีกหนึ่งอันนี้คนละตี้กันแน่เลยเนี่ยนี่อัดตัวแล้วทำไมกูจะอัดตัวแล้วทำไมกูจะยิงตัวยิงหัวยิงหมดเลยแล้วทำไมมีปัญหาอะไรฮะ17 คิว
ต้องยิงหัว น่าใช่พี่ ไม่ผิดพี่เอ้ยโอ้โห ไม่มีพี่
มีไหม
เอ้ยจะ20 แล้วพี่
มึงจะมีกับกูไหมล่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีพี่
โอ้ว้าวอะไรคือกู <laughs> สุพัฒน์
ว่าไงพี่
คะแนนกูไหลเลยอะดูดิ
ดูพี่อุ้ยอีกคิวเดียวพี่จะ 20แล้ว
โอ้ 29คิวไปแล้ว เฮ้ยเวอร์ว่ะเฮ้ยเวอร์ว่ะ
เฮ้ย 20
20 20ว่ะเฮ้ยเวอร์เกิน
เป็นไปได้ไงคนดู
ก็ดูมันเกินไปหรือเปล่าครับ เหล่าสาวกพี่ทั้งหลายนะครับคลิปนี้ถึง 5,000 ไลค์เดี๋ยวมี rerun ให้ดูเรื่อยๆโอ้โหมันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
พี่เห็นขนาดไหมน่ะ
เห็นมึงก็ใจเย็นดิ โอ้ มึงทักปุ๊บมันวิ่งหนีกูเลยเนี่ยโอ
เหมือนมัน้รู้เลยพี่
รู้ดิอุ้ย กี่ตัววะ
ผมเห็น2พี่
ไปไหนแล้ววะ
หายไปไหนไม่รู้พี่
ไปไหนแล้ววะ ข้างนอกปะ
น่าใช่พี่
โอ้ตึงครับคุณผู้ชมเกมตึงอุ้ยแม็กกาเลน ลงมาเด้
ว่างสวย
ลวง ข้างหน้าครับคุณผู้ชมข้างหน้าครับเฮ้ยชึบ
อุ้ยสไนอุ้ยสับบาเลต
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย พี่20 คิวที่ทำมา
อุ้ย มึงเงียบดิ นี่ไงนี่ไง
เอาเรื่อง
โอ้โห22 kill
เกือบตาย
โอ้โหพี่คือใครน้อง
หลอดมืดพี่
โหหลอดพูดอะไร
ผู้เก่งกา
<laughs> เขาเรียกว่าหลอดผู้ทรงพลังไอ้โง่เอ้ย
ขอโทษพี่ขอโทษ
เมื่อกี้นี่มึงเห็นพลังกูไหมพลังแบบ
เห็นพี่
พลังอะไรเมื่อกี้มึงรู้ไหม
พลังมืด
พลังไม่ตายอะพลังอะไร
ฮะพลัง จำไม่ได้พี่หินชุบวิญญาณหรือเปล่า
<laughs> เออใช่ใช่ ไอ้นี่โง่ไอ้นี่โง่ขอบคุณกดไลค์ด้วยนะคร
โอ้โหักดไลค์เต็มเลยพี่
บขอบคุณกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณน้องๆที่กดไลค์ให้ด้วยเด้
เขารู้ไปไหนว่าพี่จะกลับมาเนี่ยเขากดไลค์กันเต็มเลยนะ
อ ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ก็ขอบคุณมากชื่นใจจังถึงแม้มันจะเป็นแค่ 2-3 ไลค์แต่พี่ก็ดีใจนะโอ้โห
เฮ้ยเอ้า
แล้วมายืนอะไรครับเนี่ยอยู่ดีก็เดินมามอบครับน้องคืออะไรครับเฮ้ยแต่เขากดไลค์เยอะมากเลยนะ
ใช่พี่
โอ้โหคนกดไลค์กันกระจายครับคลิปนี้อุ้ย
อุ้ย
คลิปนี้มันต้องสมบูรณ์แบบดิเฮ้ยมันจะต้องที่หนึ่งด้วยกลับมาทั้งทีอ่ะ
ใช่พี่
เฮ้ยมันดึงกัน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 ใช่ใช่ใช่สมาธิแป๊บสมาธิแป๊บ
เฮ้ยเขาจะชุบกันเหรอพี่ ได้พี่
ขอสมาธิแป๊บหนึ่ง ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอเคขอมุมใหม่ได้มะ เปลี่ยนมุมแป๊บ ให้มันยิงกันนี่หว่า
ใช่พี่
ล่วง
สวยพี่
ล่วง
อุ้ยยิงหัวทุกตัว
ล่วงสอง อีกตัวหนึ่งมันน่าจะรู้ว่าพี่ยิงจากตรงนี้เพราะว่าพี่ไม่มีเก็บเสียงมันรู้แน่นอนสุพัฒน์
มันน่าจะรู้100%พี่
เออใช่ใช่ แต่ว่ามันจะทิ้งเพื่อนมันจริงๆเหรอวะ
ไม่น่าพี่น่าจะยืนชุบอยู่หลังไอวอลนะ
มันโดนข้างล่างยิงปะ
น่าใช่พี่เอ้ยดาว
อ่าอย่างนี้เรียบร้อยลาดเลยลาดเลยอย่างนี้ลาดเลยฟอร์มนะมึงอะฟอร์มนะ
เฮ้ยสวย
มาดิ อัดตัวด้วยอัดหัวด้วย
สวยพี่
มาดิ
เฮ้ยอีก3 kill 30 kill
ฮะ
อีก3 kill เองพี่
เฮ้ยพี่ไม่เคย kill ถึง30 kill เลยนะเฮ้ยเล่นไปเล่นมาไม่ 28 kill เฮ้ย
คนแรกพี่ กลับมาก็ได้โอ้โห
ต้องบอกว่า CGG กวาดหมด map
จริงพี่อุ้ยสวย
ล่วง มาเด้กูคึกแล้วด้วย มา
เหลือกี่ตัวเนี่ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมาส์หลอนโอ้โหเมาส์หลอนแม่
เออ ผมว่าแล้วเอ้ยเหลือ
ง โอ้เมาส์มันหลอนครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยผมจะยิงหัวแล้วเมาส์หลอนโอ้โหจบเลย เฮ้ยแต่มันดาวอยู่บนหอนาฬิกาอยู่นะ
ใช่พี่
ใช่ใช่ดาวหอนาฬิกาตัวหนึ่ง ลวง
เฮ้ยสวยพี่
โอ้โห 30 kill
เฮ้ย 30 คิว
ไม่แต่ไอตัวเมื่อกี้นี้พี่ต้องได้31นะเว้ยเอาจริงเมาส์หลอนจริงๆมัน31
ใช่ สถิติใหม่พี่คิวเยอะสุดในแมป
โอ้โห ต้อง31 kill แล้วแหละน้องเอ้ยแค่ตัวเดียวเองอีกแค่ตัวเดียวเอง
ถูกพี่
เองให้พี่ทำไงเองบอกมา
เอายิงหัวพี่เอ้ยเอา
เอ้า
เอ้าแชมป์
มันไม่มันกลัวพี่ไงมันเลยยอมตาย
ถูกพี่
Booyah แรกในรอบแบบโอ้โหโคตรของโคตรของโคตรนานครับคุณผู้ชม
เชี่ยเปิดมาเกมแรกก็เอาเลยว่ะ
โอ้โหเฮียเป็นเดือนไม่ได้เล่น หลายเดือนอยู่อะขอบคุณครับ อย่าลืมกระทืบไลค์ถึง 5,000 ไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้แล้วก็คนละ 1 แชร์นะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบพระคุณมากๆ คิดถึงทุกคนมากๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณจริง ๆ ครับผม โอ้โห damage 9,000
เกือบหมื่น
เวอร์นะ